เบิ่งพี่น้อง งามคัก อู้ ตะปูนี่เขาดีคัก อู้ พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC หมวดชายสุขุมทุกคนครับ มื้อนี้เฮาสิเตรียมไปดักกุ้งครับ ไปเบิ่งหมายไว้แล้วครับ เมื่อคืนฝนตก น้ำท่วม น้ำขึ้นหลาย แต่ว่าสิไปใส่ขอบๆ เบิ่ง เมื่อคืนฝนตกแฮงครับ นี่ มาเบิ่งอาหารของเฮาครับ นี่ อาหารของเฮานี่ครับ บ่ได้ลงทุนหลายครับ ก็เป็นอาหาร เป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับ ผสมน้ำปลาร้าครับ เป็นปลาร้าตอน ปลาร้าเป็นโตครับ แล้วก็เอามาต้ม เอามาต้มเอาแต่น้ำมันครับ ผสมกับอาหารปลาดุก แล้วก็ใส่ข้าวสวยไปนะครับ นี่ มีแค่นี้แหละครับ สูตรนี่ เฮ็ดง่ายๆ เลยครับ อาหารปลาดุกนี่ก็อยู่ทางนี้ก็โล 25 บาทครับ แล้วแต่ผู้ใดสิปั้นเด้อครับนี่ อันนี้ปั้นประมาณนี้ก็ได้ น้อยกว่านี้ก็ได้ครับ แล้วแต่มักเลยครับ เอา อันนี้เอาไป นี่ครับ เอามาใส่ผ้านี่ครับ มัด นี่ เอาใส่ยางรัดเอาครับ เอาที่เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วครับ ไปฮอดเฮาก็ใส่เลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมให้เรียบร้อยไปใส่เทื่อเดียวครับ เอา เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกัน เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งหมายว่าเป็นจั่งใดครับ นี่ครับพี่น้อง สภาพหมายของเฮา น้ำขึ้นหลายครับ น้ำขึ้นมาหลายครับ ก็สิวางไว้ขอบๆ นี่แหละครับ ก็สิวางขอบๆ อ้อมบ่อ อุ้ย มดกัด สิวางไว้เนี่ย ขอบๆ นี่เลย นี่เด้อ สิวางจั่งซี้ ก็บีบเหยื่อจักหน่อยหนึ่ง ให้กลิ่นมันออกครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นครับ ใส่พี่น้องเบิ่งหลังเดียวนะครับ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นตอนแลงพุ้นล่ะครับ หมานหรือบ่หมาน เบิ่งหลังแรก มาลุ้นหลังแรกก่อนครับ ดึงหลายก็บ่ได้ครับเดี๋ยว มันสิหัก เดี๋ยวเบิ่งหลังแรกก็ฮู้ว่าหมานหรือบ่หมาน ว้าว นี่พี่น้อง น้ำใหม่ครับน้ำใหม่ ฝนใหม่ นี่ครับ จำเลย แค่หลังแรกครับนี่ เอาเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้ยมาลุ้นกันอีกครับ นี่สิเขาบ่ นี่เขาบ่หลายครับนี่ เด้อพี่น้อง งามๆเลย โอ้ย ดึงแฮงบ่ได้ เดี๋ยวสิขาดหมด โอ้ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ เป็นรุ่นบ่ เขาอยู่ครับเขาอยู่ โอ้ยหลังนี้ จะเป็นยังไงเนาะ ไม่แน่ โคนหลาย เขาบ่ เขาอยู่เขาอยู่ อาจจะบ่หลายปานใด ดึงแฮงบ่ได้ครับพี่น้อง ลวดจะขาด ว้าว โอเค โอ้ ต้น เบิ้งนะพี่น้อง หลังนี้ ได้ พอได้พอได้ โอเคอยู่ครับ นี่ งามนี่ เดี๋ยว ฟ้าวเดี๋ยวสิคำก่อน คืออยู่ คืออยู่ ป๊าบ โอ้ย อันนี้บ่ค่อยเข้าปานใด เข้าอยู่ครับ แต่น้อย อุ้ย เหยียบซะเนาะ เข้าบ่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ คืออยู่ครับ พอได้ พอได้ น้ำลึกนี่ เป็นจั่งใด เป็นตาเข้าบ่ โอ้ เข้าอยู่แต่บ่หลาย โอ้ย หมดแล้วครับ โอ้ หลังนี้ไคแน่เนาะ คืออยู่ คืออยู่หลัง เหลืออยู่หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย หมาน หมาน อะยะอยู่ครับ หลังสุดท้ายนี่ คืออยู่ สวยงามเลยครับ หลังนี้ ใส่ไว้ เรียบร้อย พี่น้อง เดี๋ยว ซักล้างจักหน่อย มาสรุป ผลงาน นี่ครับ อันนี้ผลงานหลังจากฝนตกเมื่อคืน นะมาดักตอนเช้าครับเนี่ย ใส่ไว้เท่าน่าจะโลกว่าครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวต้องไปชั่งเบิ่งอีกเที่ยนึงครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ นะครับแล้วก็เป็นการเบิ่งรอบแรกนะของการใส่ เดี๋ยวจั่งว่ามื้ออื่นเช้าครับพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ